กลุ่ม Kalayanamit ที่ทุกท่าน นะคะ วันนี้ก็พบกับปีเตอร์แคนดี้นะคะ brand ambassador ของกลุ่ม Kalayanamit กันค่ะ ซึ่งกลุ่ม Kalayanamit ของเรานะคะ ก็ร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมสืบสานนะคะ การศึกษาศาสนา วัฒนธรรมนะคะ รวมถึงรวบรวมทุกสาขาอาชีพทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ ทุกชนชั้นทุกศาสนานะคะ ก็มาร่วมกันที่กลุ่มของเราเพื่อสืบสานทำสิ่งดีๆร่วมกัน ซึ่งโครงการโครงการหนึ่งนะคะ ที่เราเคยทำมาหลายปีแล้วนะคะ เป็น นับห้าสิบปีแล้วนะตอนนี้ ก็ไอโครงการที่เราทำโดดเด่นก็มีหลายโครงการ ก็อยากจะเอาโครงการ เก่าๆเนาะน้องปีเตอร์เนาะมาปัดฝุ่นให้เพื่อนๆรู้ โครงการหนึ่งที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินโครงการนี้ในจังหวัดเลย ชื่อว่าโครงการบ้านไทยรักไทยต้านภัยยาเสพติด ก็รวมใจต้านภัยยาเสพติดก็เดี๋ยวเรามาฟังน้องปีเตอร์พูดถึงเรื่องโครงการนี้กันนะคะ เชิญค่ะ
ชื่อโครงการ บ้านไทยรักไทย ร่วมใจ ต่อต้านภัยยาเสพติด นโยบาย ยุทธศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ด้านดนตรี นาฏศิลป์ ภาษาอังกฤษ และแนวทางการ รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อเน้นส่งเสริมความรู้แก่มวลสมาชิกและสังคมเป็นสำคัญ ลักษณะโครงการใหม่ หลักการและเหตุผล เนื่องจากความเจริญทางด้านวัตถุในยุคปัจจุบัน ทำให้คนในสังคม ห่างหายและถดถอยจากวัฒนธรรมอันดีงามที่มีมาแต่เดิม และเกิดปัญหาทางด้านสังคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อบายมุข อินเทอร์เน็ต สื่อลามก และยาเสพติด สิ่งเหล่านี้ล้วนมีสาเหตุมาจาก การใช้เวลา ว่างที่ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้น บ้านไทยรักไทยติวเตอร์ได้เล็งเห็นว่าควรมีการปลูกฝังอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่กิจกรรม ส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ และภาษาอังกฤษขึ้น เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และ ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอันเป็นมหันตภัยร้ายที่ต้องเริ่มต้นการแก้ไข หาจากต้นเหตุ วัตถุประสงค์ เพื่อให้สมาชิกได้เข้าร่วมกิจกรรมบ้านไทยรัก ไทยร่วมใจต่อต้านยาเสพติดวัตถุประสงค์เฉพาะ เพื่อให้สมาชิกเห็นความสำคัญของวั วัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทย สอง เพื่อให้สมาชิกตระหนักถึงมหันตภัยร้ายของยาเสพติด และร่วมมือรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สาม เพื่อให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทย เป้าหมายสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมบ้านไทยรักไทย
ดัง
ร่วมใจต่อต้านยาเสพติดจำนวนสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนหนึ่งร้อยคน เดี๋ยวนี้มากกว่าหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมบ้านไทยรักไทยร่วมใจต่อต้านยาเสพติดจำนวนหนึ่งร้อยคน สมาชิกเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทย สาม สมาชิกตระหนักถึงมหันตภัยร้ายของยาเสพติดและร่วมมือรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
ค่ะ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมไหมคะน้องปีเตอร์
ครับผม
อันโครงการนี้ทำมานะคะ ตั้งแต่น้องปีเตอร์ยังไม่เกิด แล้วตอนนี้ก็มั่นใจเนาะว่าน้องปีเตอร์ของเรานะคะ brand ambassador ของเราก็จะมาร่วมมือร่วมใจกับเราด้วยที่จะมารณรงค์การต่อต้านยาเสพติดนะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณสมาชิกกลุ่ม Kalayanamit และผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยากจะสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มกับเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งโครงการนี้กลุ่ม Kalayanamit ของเราก็จะสืบสานส่งเสริมและก็สานต่อโครงการของเรานะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมสนับสนุนนะคะ ตอนนี้กลุ่มของเราก็อยากจะได้เครื่องดนตรีเนาะ อุปกรณ์ดนตรีการเรียนการสอนดนตรีไทยดนตรีสากลนะคะ ก็เอามาแจมแจมกันได้ แล้วก็มาซ้อมด้วยกันมาสร้างวงร่วมกันเนาะ แล้วก็รูปรูปภาพกิจกรรมต่างๆเนี่ยอยู่ในอัลบั้มของเราเนี่ย เราก็ได้เอาใส่เว็บในเว็บไซต์ของเราแล้วชื่อเพจ กลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็เพจภาษาอังกฤษก็ The International Learning Center นะคะ of Kalayanamit group at เลย Thailand นะคะ ซึ่งไปดูในเพจ Facebook ของเราได้นะคะ โครงการดีๆ กิจกรรมดีๆนะคะ รวมถึงใครที่ต้องการจะเป็นเพื่อนทางไลน์กับเราก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งขอเชิญเข้ากลุ่มไลน์ได้นะคะ ก็แอดมาเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด แล้วเราก็จะเชิญเข้ากลุ่ม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีอะไรดีๆ เราก็มาแจมแจมกันมาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะที่สาขาหนึ่งกลุ่ม Kalayanamit นะคะ ของเราอยู่ที่บ้านนาหนองนะคะ บ้านเลขที่สองหกห้านะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านนาหนองท่าแพด้วยนะคะ ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้นานาชาตินะคะ ชุมชนนะคะ กลุ่ม Kalayanamit นะคะ บ้านนาหนองท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ สองหกห้า หมู่ สอง ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะคะ บ้านนาหนองซอย หก นะคะ ยังไงก็มาที่สาขาหนึ่งก็ได้ หรือจะไปที่สาขาสองก็ได้ที่ไหนคะน้องปีเตอร์
ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดเลยครับผม
ค่ะ ตรงนั้นจะมีป้ายใหญ่ๆเลย อยู่ข้างศาลหลักเมืองนะคะ จะเขียนว่ากลุ่ม Kalayanamit นะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนเหมือนกัน มีหนังสือดีๆให้อ่านใช่ไหม แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนใน เนื้อหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมต่างๆ จะมีการจัดการเรียนการสอนที่นั่นก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนเราทุกคนที่ไปอุดหนุนนะคะ งานฝีมือแฮนด์เมด พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มาจากแต่ละชุมชน แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด แล้วก็จากต่างประเทศด้วยเนาะก็ขอขอบคุณที่มาสนับสนุนกันนะคะ ปัจจัยที่ได้เหล่านี้นะคะ เราก็เอาไปร่วมช่วยเหลือโครงการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเด็กบ้าน เอ่อเด็กกำพร้านะคะ หรือว่าศูนย์คนพิการ คนชราเอ่อตามวัดตามวา หรือแม้แต่สุนัขแมวจรจัดอะไรต่างๆ นี้เราก็เอามาช่วยเหลือกันนะคะ ก็ขอขอบคุณ Kalayanamit ทุกท่าน ขอให้ทุกทุกท่านนะคะ โชคดี มีตังค์ใช้ มีความสุขสดชื่นสมหวังตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ